สวัสดีครับ น้องๆชาว Roblox ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาแนะนำแนวทางการลง story แบบ skip ของด่าน ม็อบนะครับผม นี่นะครับผม story นี้นะ จะเป็นแบบ skip นะครับผม แต่เราจะเล่นแบบ normal นะ normal ก็พอละ ไม่จำเป็นต้องเล่น insane หรือ challenge อะไรหรอก normal ก็พอละ ทีมที่พี่จะใช้ก็จะมีตัวละครทั้งหมด 4 ตัวนะ จะเป็นทัสึมากิเป็น leader นะครับผม มันจะได้ buff เพิ่ม damage อีก110แล้วก็ระยะ แล้วก็โกโจพี่ก็เอามาไว้ใช้ slow กับ หยุดเวลานะ เพราะว่าเราจะได้จบไวๆไง เนี่ยส่วนสองช่องที่เหลือเนี่ยน้องๆก็สามารถเอาตัวมาใส่เพิ่มได้นะ จะได้จบไวขึ้นกว่าเดิม พี่จะเล่นให้ดูว่าแค่2ตัวมันก็ผ่านแล้ว แต่ถ้าน้องมีตัวอีกก็สามารถใส่เข้ามาได้เลย ก็จะทำ damage ได้ไวยิ่งขึ้น โอเคครับผมไปดูกันดีกว่าว่า แนวทางการเล่นจะเป็นยังไงนะ โอเคนะครับ นี่ story กดเข้าไปเลย skip ก็ normal อ่ะ เริ่มเข้าเกมกันเลย พอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมพี่จะเล่นทางนี้เลยนะ จะเล่นแถวๆหน้าเลยนะ จะไม่ได้ไปเล่นด้านหลังละ จะเล่นด้านหน้าเลย จะได้จบไวๆนะ นี่เล่นตรงรถบัสคันนี้เลยแล้วกัน จะได้ง่ายๆ จะได้จบไวๆ มาถึงพี่ก็จะฟาร์มเงินก่อน อัพเดนจิไปสักขั้นหนึ่ง ใครมีคูณ2คูณ3ปรับได้เลยนะ โอเค เงินมาถึงอัพวางทัศมากิ1ตัวก่อน แล้วที่เหลือก็มาอัพเดนจิ พี่จะเฉลี่ยไปนะ จะไม่อัพตันตัวหนึ่งจะหมายถึงว่าเฉลี่ยไปก่อน สมมติว่ามันครบ1,700แล้วก็จะอัพ1,700ก่อนอะไรเงี้ย เนี่ยต่อไปก็จะเป็นขั้น2,500พี่ก็จะ2,500 2,500 2,500อย่างเงี้ย ไม่ได้อัพตันไปเลย1ตัว ตัวไหนอัพได้ก็อัพก่อน โอเคเห็นไหมตัวนี้อัพได้ละ จะได้ช่วยทำเงินได้ไวขึ้น อ่ะ ตัวนี้2,500อ่ะครบ 2,500ครบ รอเงินเด้งแล้วก็วางทัศมกิเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ กันไว้ เผื่อมันตีไม่ทันไง เผื่อรอบมันไม่ทันอ่ะ โอเค แล้วก็วางไอจังเพิ่ม แล้วกดบัฟไปเลย สองตัวมันจะได้ช่วยกันตีไง เผื่อมันตีไม่ทันบางทีอ่ะ เอาเงินมาอัพเดนจิให้ตันให้ครบทุกตัวนะ ไม่น่ามีอะไร ง่ายๆอยู่ ด่านเนี่ย พี่ว่าง่ายที่สุดละ โอเค เดนจิตัน3ตัว แล้วก็มาอัพไอดอล อัพไปสักขั้น7ก่อน แล้วก็วางทัศมากิเพิ่มให้ครบ4ตัวเลย ตัวมันจะวางได้แค่4ตัวนะ ทัศมากิ แล้วก็อัพไปสักขั้นหนึ่ง ตัวหนึ่งอะอัพตัวหนึ่งไปขั้นหนึ่งพอปุ๊บ แล้วก็กลับแบบอัพไอดอลให้ตัน บอสมันจะสุ่มออกนะ ถ้าออกทางซ้ายอะรู้สึกว่าจะบอสมันจะไวไง แต่ถ้าออกทางขวา บอสมันจะช้า เราจะมีเวลาเคลียร์ลูกน้อง ก็ลุ้นเอาแล้วกันว่าจะบอสจะออกทางไหน แต่ยังไงก็ผ่านเหมือนกันอะ เพราะว่าถ้าบอสใกล้จะหลุดใช่ไหมเราก็กดหยุดเวลาเลย โอเค ตัวเงินเราอัพครบทุกตัวแล้วนะ แล้วก็มาอัพทัศมากิให้ตัน ทัศมากิค่าตัวไม่แพงนะ ของพี่มัน1ตัวตันจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 อะ 60,000 มันก็ตันละ1ตัว อีกขั้นหนึ่งก็ตันแล้วมั้งเนี่ย น่าจะมี10ขั้น โอเค ตันละ damage จะอยู่ที่ประมาณ 600,000 นะ รวม buff เห็นไหม สบายสบาย จริงๆแล้วเล่นแบบ skip เลยก็ได้นะ auto skip เลยก็ได้ จะได้จบไวขึ้น แต่ถ้าแบบ เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ลองเล่นแบบ ไม่ต้อง skip ก็ได้ เพราะว่าแบบ skip เราก็เล่นแค่รอบเดียวใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่แบบ insane หรือแบบ ที่เราไว้ฟาร์มของอะ่ะ มันแค่ปลดเฉยๆอะ ปลดเพื่อเราไปลง raid ได้อะ ตัวที่2ตันละ ก็แบบไม่ต้องซีเรียสก็เล่นไปชิวๆเพลินๆ แต่ถ้าอยากจบเร็วก็ auto skip ได้เลย ถ้าเล่น auto skip ก็ไหวนะ โอเค เดี๋ยวพี่เล่นแบบ auto นะ จะได้จบไวๆ แต่ถ้าให้ดีอย่า auto ดีกว่าพี่ว่า เพราะว่าดินจิมันได้เงินนับเป็นวิไง ถ้าเรา auto ปุ๊บเงินมันก็จะได้น้อยไปหน่อย แนะนำสำหรับคนเล่นใหม่ก็อย่า auto แล้วกัน โอเค ก็จะประมาณนี้ ครบตัน อัพตันครบ4ตัวแล้ว ก็ ดูระยะไอจังด้วย ถ้าเราจะวางโกโจนะ เลือกวางได้เลยจะวางยังไงก็ได้โกโจ แต่พี่จะ วางแบบนี้แล้วกัน เพราะว่าตอนอัพตันนะมันจะตีเป็นลายไง มันจะได้ช่วย slow ได้แบบมีประสิทธิภาพ พี่จะวางไว้อย่างละ2ตัวแล้วกัน ติดเสาไฟอีก โอเค โกโจมันอัพไม่ค่อยเยอะไงค่าตัวมันอะ ประมาณ 30,000 ก็ตันหรือเปล่า นะพออัพตันปุ๊บมันก็จะตี slow ช่วยตี slow ได้ จริงๆอัพวางให้ติดทางเลยก็ดีนะ ดูระยะไอจังด้วยแล้วกันว่าถึงหรือเปล่า นะพี่ปรับ auto skip ไว้มันก็จะจบไวขึ้นแต่ช่วงแรกๆอย่าเพิ่ง auto นะ พยายามแบบฟาร์มตัวเงินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยวางค่อยอัพ แบบ auto ค่อยเล่นแบบ auto skip นะเราก็ค่อยมาลุ้นบอสกันนะบอสจะออกทางไหน ขอให้บอสออกทางขวา มันจะเล่นง่ายไงเพราะว่าทางมันไกล เราจะมีเวลาเคลียร์ลูกน้องแต่ถ้าทางซ้ายเนี่ยมันแบบมันเดินแป๊บเดียวมันก็สุดแล้วอะ เราเล่นแบบ normal เราไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเนี่ยโอ้ยรอบนี้บอสออกทางซ้ายนะ บอสออกทางซ้าย
領域展開。
หยุดเวลาเลยพอเข้าระยะแล้วหยุดเวลาไปเลย เข้าระยะทัศมากิปุ๊บหยุดเวลาเลย
無料空所。
ทัศมากิจะได้ไปลุมอัดบอส ก็จะประมาณนี้จะลุมอัดบอสไปเรื่อยๆถ้ามันไม่ตีบอสก็ปรับเป็น strong ก็ได้นะมันจะได้หันไปตีบอสอย่างเดียว มันจะได้เคลียร์บอสก่อน โอเคบอสหายละต่อไปก็เคลียร์ลูกน้องอย่างเดียว ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนมากด่านนี้จะเป็นบอสไอ้มอน element ไงจะเป็นมอนธาตุ ก็จะประมาณนี้ก็ดูเป็นแนวทางได้นะมีตัวละครเพิ่มสามารถใส่เพิ่มได้เลย เป็นไงกันบ้างครับผม สำหรับวิธีการลง ก็ไม่น่ายากนะ ส่วนทัศมากิหาจากไหนใช่ไหมครับผมสามารถหาได้จากในตู้ใหม่เลยครับผมเป็นแบนเนอร์ที่15นะครับผมนี่จะเป็นตู้นี้เลย เป็นมาใหม่ในอัปเดตที่15นี่จะเป็นอยู่ตัวแรกเลย ตัวละครค่อนข้างดีนะจะเป็นแบบ อันนี้ก็เป็นตัวไฟ2ก็ดีเอาไปลงด้วยก็ดีไอตัวนี้ก็ดีหัวขาวเนี่ย Unlimited เนี่ย น้องๆมีตัวเพิ่มก็สามารถใส่เพิ่มมาได้เลยนะครับผมถ้าเป็นตัวพวกตัวใหม่ๆก็จะดีหน่อย หรือว่าเป็นตัวที่แบบเป็นสถานะ Esper ก็จะดีจะ เพราะว่ามันจะได้ buff จากทัศมากิแล้วก็ได้ของด่านด้วยเนี่ย Esper นะ เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ บรรดา Esper นี่เอาตัวนี้ไปด้วยก็จะดี เอาไปช่วยจบไวแน่นอน โอเคครับผมวิธีที่พี่นำมาแนะนำก็สามารถ พูดคุยหรือแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับผมเพื่อแบ่งปัน แนวทางการเล่นให้เพื่อนๆที่เล่นแบบนี้จะได้เล่นกันอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกด้วยกันนะครับผม เจอกันใหม่ครับผมคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย